18แล้วทุกคน โอเครู้เรื่อง ผีเบลชุดไหบินซะด้วย ผีเบลชุดไหบินทุกคน แต่เขาไม่เอาผมเว้ย19 19แล้ว คัดหนึ่งคัดหนึ่ง <laughs> 20 20ครบครับผมโอเค ได้ครับจะรอคนขายตื่นแล้วนึงนะฮะ <laughs> รอคนขายตื่นแป๊บหนึ่ง ถ้าแท่นอยู่หน้าบ้านเหรอ ข้างบนไม่มีแสดงว่าห้องสมุดมี แสดงว่าห้องสมุดมีครับอุ้ย เดี๋ยวเรารอ คนขายตื่นแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้คนขายหลับอยู่ครับผม ไม่รู้ตื่นกี่โมงเสาร์อาทิตย์ซะด้วย
นะโมเมสุขโตนะโมเมสุปตินะโมสุขโตติสัญจิตาจะสัมภวาปัจจุบันนาปัจจเสตินะโมสุขโตจะตนาคตานะมามิหังสัพเพเทวายัคขาเปตาโหตาปริตาปโรคตาชเนมาชามิตาเชมังมนุสานังสัพเพโหทวันทาวินาสติตัสสะ ปิยังคัง สเมธาจไมหังนะเมโหจะสัพเพชนะมาเรปรัชโยชยามหา สัพเพกัมเมนะสันตินะโมตัสสะภะคะวะโต
ชอบเห็นแรมเสียตังค์
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เยี่ยมไปเลย ฝากไลค์ฝากแชร์กันให้หน่อยนะทุกคนนะ
นะโมเมสุขโตนะโมเมสุขโตนะโมสุขโตติสันจิตาจะสัมภวาปัจจุบันนาปัญจมิเสตินะโมสุขโตจะตนาคตานะมามิหัง
สนับสนุนเกมไทยนะครับให้ ไอ้โทงเนี่ย ไอ้เดี๋ยวโยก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 โอ้ยเดี๋ยว ทำไมกด E มันเขาจะติดวะ
กลับมาเดี๋ยวนี้
เห็นได้ไงวะ อ๋อ มึงพูดเมื่อกี้นี่ใช่ไหมกลับมาเดี๋ยวนี้ ไอออฟ ไอออฟเขาได้ยินเสียงมึงเนี่ย ไอออฟ กลับมาเดี๋ยวนี้ มันกลับมาเลยเป็นไงล่ะมึง เฮ้ยชีด ชีโร่แหวะ สามคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห จกจับจกจับจกจับ ไอ้นั่นมันยังไม่ชุบอยู่นะถามจริง แล้วของ
เดี๋ยวเจอกัน
เออ
เดี๋ยวเจอเลย
เฮ้ย โซนวิญญาณเฉย ผิดมอเตอร์ไซค์คันเก่ามันไม่แรง
สัมพุทธัสสะ
กลับมาเดี๋ยวนี้
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโม
กลับมาพร้อมมีดเลย
ตินะโมสุขโตติอาสังสังตาจะสัม
อ้า มาเด้ มาเด้วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอ้โห วู้ฮู้มาเด้ อ้าว ว้าว โอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยยังไม่ทำอะไรเยอะ อันแน่ เฮ้ยโชกไปที่หน้าเนี่ยผม อันแน่อันแน่ให้มูดิ มีดีคอย ไป ห้องได้ข้าวนี่ไงโดนข้าวสารสุกไป ว้าว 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 พับทุกบานที่มี <laughs> เดินไปเด พับทุกบานที่มี เฮีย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  ไป
เดี๋ยวเจอเลย
เอ้ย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  เออเอาดี โดนนะโดนอุ้ย น้องเจ็บน้องเจ็บน้องเจ็บ เอ้าคนขายตื่นแล้ว <laughs> คนขายตื่นเร็ว โอ้โหใส่กันยับเลยข้างล่างทุกคน ใส่กันยบยับยับเลยข้างล่าง โอ้โหเดี๋ยวนะ สายสิญจน์เต็มเลยทุกคน ตรงนั้นก็มีอีก สวัสดีครับพี่ปุ้งสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ใจเย็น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  มันฟันต่อไปได้ใจเย็นน้อง No จิมไปซะแล้ว เฮ้ย ลูกเพจอยากให้เสียตังค์อ๋อคนขายแอปดู stream เหรอ <laughs> ยังงั้นน่ะแหละ คนขายแอปดู stream เหรอเนี่ย ดีครับ น้องสุทธิพันธ์ เฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน แล้วผมเจอแต่ไอ้ไม้หวายเจอแต่ไม้หวายเจอแต่ไม้หวายดูดิ มัดมามัดมา มัดไหมกูมัด เอามัดมาดิ
มาเดี๋ยวนี้
เฮ้โซ
โทษครับ
เฮ้โซ โอ้ยโดน ของตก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  เฮ้ยโต เฮ้ยโต นั่นเองไม่ลงหรอก เพราะกูจะ เฮ้ยต่อยยังไงล่ะโทรไปดิ ว้า เฮ้ยโซเฮ้ยโซโอ้ ว้าว พี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่เนียงโตโต เฮ้ยโซ เฮ้ยโซ ใจเย็น ตามพี่ไม่ได้แหละสิ วะ อะ เฮ้ยโซ โอ้ยแม่งเอ้ยครูดาวอีก เวนเอ้ย ว้าว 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 เฮโซ ไอ้ประกอบมาแล้วเนี่ย เฮ้ย ว้ายเป็นว่าตามเลย เฮโซ ว้าว เกาะหายไปดิ เฮโซโอ้ยโดนสวนกระแสทาราช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ยูริยังไม่จะยืดเอ้ยจะไม่จะยายเหรอวะ ยาขอยา ขอยาขอยา ขอยาหน่อยโอเคโอเค ขอยาขอยาขอยา ซิโนแวคอุ้ยไม่ใช่ โอเคโอเค นี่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  มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยโซ ซินนี่ No!
ไม่ ข้าวสารสุก
ขอโทษครับ
ข้าวสารสุก โอ้หยิบไม่ติดเด็กสวยแล้วทุกคนเพีย หยิบ energy drink ไม่ติดเอกโอ้โห ไม่ อยู่เลยไม่ เฮ้ยมันเข้าตู้ทำไมเข้าตู้ถ้ากลับตาย เฮ้ยขนอะไรวะ ขนเต็มปากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะสำหรับใคร เหลือแค่มัดเดียวดีเฮลีเข้าตู้ <laughs>